อี พี สอง แนะนำปลาช่อนข้าหลวงในตลาดปลาจตุจักรค่ะ
อันนี้เรียกกันว่า Channa asiatica White Spot ครับผมสายพันธุ์นี้มาจากจีน
อ่า Channa asiatica
Channa ครับ
Channa
อ่าเป็นชื่อที่ใช้เรียกปลาช่อนทุกตัวบนโลกนี้เลยครับ เป็นสะกด
อ๋อ
C H A N N A ครับ
อ่ะสะกดตรงตัวเลย
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
สายพันธุ์นี้สามารถโตได้ไม่เกิน สิบสอง นิ้วครับแต่ว่าตัวด้านซ้ายเขาค่อนข้างใหญ่มากครับเพราะว่าตัวนี้มาจากป่า
อ่า ถ้าปล่อยเขาธรรมชาติตัวเขาก็จะใหญ่กว่าปกติใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม
ก็จะเป็นไซส์นี้เลย ตอนนี้คือมีสองไซส์อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีตัวนี้คือมาก่อนหน้าแล้ว
ตัวใหญ่อันนี้คือใหญ่ ใหญ่สุดนี้มันจะเริ่มใหญ่ตอนกี่ปีได้มันถึงจะได้ไซส์ขนาดเนี้ยคะ
อืม ประมาณสองปีได้ครับผม
อันนี้ก็คือไซส์เพิ่งเพิ่งแรกเริ่ม
อ่าใช่
พอสองปีปุ๊บมันก็จะเริ่มใหญ่
คือพวกนี้เขาจะโตตามความกว้างของตู้